สวัสดีครับเด็กๆ เดี๋ยววันนี้เรามาทำข้าวย้อมสีกันนะครับ มีอุปกรณ์ก็คือข้าวนะครับ แล้วก็สีผสมอาหาร แล้วก็กล่องนะครับที่มีฝาปิด หรือถ้าใครไม่มีฝาปิดนะครับ ก็ใช้ถุงพลาสติกหรือว่าถุงซิปก็ได้นะครับผม อ่ะ อันดับแรกนะครับ ก็ใส่ข้าวลงไปเลยในกล่องนะครับ แล้วก็ใส่สีผสมอาหาร วันนี้ครูบาใช้สีชมพูนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ให้ดูปริมาณพอดีกับข้าวที่เราใช้นะครับ เสร็จแล้วปิดฝาแล้วก็จับให้แน่นนะครับ แล้วก็เขย่านับหนึ่งถึงห้าสิบนะครับ อ่าเดี๋ยวเด็กๆมาดูกันว่าข้าวเปลี่ยนสีหรือยัง หนึ่ง สอง สาม ว้าว ทำแบบนี้นะครับ ถ้ามีหลายสีก็ทำหลายสีนะครับ เดี๋ยวต่อไปครูบาจะเอาไปทำอะไร เดี๋ยวไปดูในคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย
ตอนนี้ครูบาสทำสีเพิ่มนะครับ เด็กๆ มีสีเขียว สีฟ้า และสีชมพูนะครับ ไปดูวิธีการเล่นกันเลยครับ
วิธีการเล่นนะครับ หาถาดมาใส่นะครับ แล้วก็ใช้นิ้วนะครับ ฝึกเขียนตัวพยัญชนะ หรือวาดรูปก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นรูปทรงต่างๆก็ได้นะครับ
บ้านไหนทำกิจกรรมแล้วนะครับ อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้ครูบาสดูด้วยนะบ๊ายบาย
อ่า ประมาณนี้นะครับ